สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย UK Swan Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยเช่นเดิมนะคะ ก็สวัสดีทั้งเพื่อนๆที่ไทยนะคะ แล้วก็ UK นะ ปุ้ยก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะ มาทักทายตอนเช้า แล้วก็มาแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็ อยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนแฟนนะ ก็ แกก็ไป โรงพยาบาลนะคะ ไปเช็คสุขภาพนะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปดูใน FB สุพรเออร์วินได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งข้อความทิ้งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยตอบกลับไปนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ <coughs> เดี๋ยวปุ้ยขอดู ลิปก่อนนะจ๊ะ ลิปมันมีไหม นะคะ <coughs> ลิปมัน สงสัย เอาไปข้างล่างแล้วไม่ได้เอาขึ้นมาเนาะ ลิปมันนะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปุ้ยทา ตัวนี้อ่ะไม่มีวาสลีนปุ้ยทาลิปมันตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะเป็นแบบสองหัวนะ ทาแบบไม่ให้ปากแห้งนะ นะคะ ปื๊ดแบบนี้มาเลยแบบนี้ปื๊ดนะคะก็เป็นชมพูนิดๆนะคะ นะคะก็ ไม่แห้ง นะคะพอให้ปากไม่แห้งนะ ทากันไว้ก่อนจ้าต่อไปนะจ้า แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ ครีมนะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อ ทาครีมเลย นะคะก็ นะคะก็ ค่อยทานะ วันนี้รู้สึกจะมืดๆหน่อยนะคะ ไม่มี วันนี้แดดไม่ออกเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ พี่ก็จะลงตัวต่อไปนะ ลงพื้นจ้ะ ลงพื้นนะคะ ก็ปื๊ดลงนะคะตรงนี้ ถ้าช้าหน่อยเวลาก็ไปอีกแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่า ปุ้ยคือต้องจำกัดเวลานะเวลาปุ้ยทำช่องเพราะว่าอะไรอะคะเพราะว่า คือปุ้ยตัดต่อ ปุ้ยทำผ่านโทรศัพท์นะไม่ได้แบบว่าผ่านกล้องนะมันอาจจะแบบ memory มันไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะต้องแบบทุกครั้งที่ทำก็จะต้องแบบว่าเร่งเวลาเนาะเร่งเวลากับเขาอะ กับโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> นะคะให้มันพอนะเพราะอีกอย่างเราก็ยังไม่ได้แบบว่ามีกล้องเนาะแล้วก็แบบ แล้วก็ยังตัดต่อผ่านคอมยังไม่ได้เป็นนะ เดี๋ยวปุ้ยจะฝึกทำอยู่นะปีนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะคะถ้าเห็นคลิปยาวๆก็แสดงว่า ตอนนั้นแหละ <laughs> กล้องใหม่และอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ค่ะต่อไปนะคะ ตัวไหนเนาะต่อไปนะคะแป้งพับจ้า นะคะ บอกว่าปุ้ยใช้ของอะไรนะ <coughs> ของ ยี่ห้อ นะคะตัวนี้นะคะ ไปจ้าต่อไปนะคะปุ้ยก็จะลงแป้งฝุ่นนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไปหาซื้อได้ที่บูธนะปุ้ยแนะนำนะ นะคะ ต่อไปนะ อะไรเอ่ยคิ้วนะจ๊ะต่อไปคิ้วค่ะ ปุ้ยวันนี้ปุ้ยขอสีน้ำตาลนะ ตัวนี้นะใกล้จะหมดแล้ว <laughs> กับไทยก็จะไปซื้อใหม่นะมันมีแบบนี้แต่ปุ้ยแบบ คือแบบว่ามันจืดอะปุ้ยชอบเข้มหน่อยนะ ปุ้ยชอบแบบ เข้มๆนิดนึงนะคะจะได้มองเห็น วันนี้มันมืดอะ แล้วก็ไม่มีแดดด้วยนะ โอเค ฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า สีไหนดีอะ วันนี้อยากได้สีแบบแดงแจ่มหน่อยไม่ค่อยมี ลิปตัวนี้ดีกว่านะ ที่พี่เขาให้มานะคะ วันนี้ขอแบบแดงๆแจ่มๆหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแบบวันนี้ไม่มีแดดนะ รู้สึกเข้ามาแล้วเหมือนฝนจะตก แต่ถ้าจะปัดแก้มนะก็ไปอย่างนี้เลยนะคะ อย่างเงี้ย ก็ปัดแดงๆเงี้ย นะคะ ง่ายๆไปเลย นะ มันจะออกแดงๆเรื่อยๆนิดนึง โอ้โห อันนี้แดงแป๊ดเลย <laughs> ชัดมาก <laughs> คือสีทาลิปตัวนี้มันแบบมันแดงดีอยู่แล้วนะคะ คือของเขาดีอยู่แล้ว แดงแป๊ดเลยค่ะ นะ โอเค ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เราก็ต้องบรรเลงให้มันแดงเท่ากันกับฝั่งนี้หน่อยนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ต้องให้มันแดงเท่ากันนะ ถ้าจะแดงอ่ะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะ โอเค นะคะ ได้แล้วนะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็ปัดไปนิดหน่อย ปัดไปนิดหน่อยนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วจ้า แบบนี้ก็ เนาะ พอได้แล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ปุ้ย UK Supon Channel ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย